รถของเรานะครับ ใช้น้ำมันทุกคัน รับรองปลอดภัยร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ
ทางโรงเรียนได้มีการให้ความรู้ และฝึกปฏิบัตินะครับ แผนเผชิญเหตุ ขณะใช้รถบัส โดยสรุปได้ดังนี้ หนึ่ง ได้ทำความเข้าใจกับนักเรียนว่าบนรถบัสมีประตูทางออกทั้งทางด้านบนและด้านล่าง สอง กำหนดให้คุณครูนั่งประจำ จุดทางออกทั้งทางด้านบนและด้านล่าง เมื่อเกิดเหตุคุณครูสามารถเปิดประตูได้จากทั้งทางด้านในและด้านนอกของรถ ทางโรงเรียนได้ใช้บริการรถบัสที่ใช้น้ำมันเป็นเชื้อเพลิงเท่านั้น และได้มีการตรวจสอบสภาพก่อนการใช้งานทุกครั้ง เพื่อความมั่นใจในการออกไปทัศนศึกษาของเด็กๆ ทั้งหมดนี้นะครับเป็นมาตรการของทางโรงเรียนนะครับ เพื่อให้นักเรียน มีความปลอดภัยในการไปศึกษาความรู้ภายนอกโรงเรียนนะครับ และเพื่อให้ผู้ปกครองทุกท่านเนี่ยเกิดความมั่นใจในความปลอดภัย ขณะนักเรียนไปทัศนศึกษาภายนอกโรงเรียนครับ